ครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมาตลอดสัปดาห์นี้นะครับนั่นคือเรื่องของการก่อสร้างถนนพระราม 2ซึ่งเรียกว่าเป็นการก่อสร้างที่เป็นมหากาพย์50 ปีก็ยังไม่เสร็จฮะก็บอกว่างานนี้เจ้ากระทรวงคมนาคมเองก็บอกว่าจะไม่มีการทนแล้วนะฮะพร้อมแจ้งว่าสัญญาสร้างถนนพระราม 2 ขยับเนี่ยเพราะว่าที่เลื่อนออกไปเนื่องจากปัญหาการระบาดของโควิด -19 ครับจึงนะฮะเดี๋ยวว่าเตรียมจะลุยพื้นที่ตนเองในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับขู่นะฮะว่าผู้รับเหมาคนไหนผิดสัญญาจะมีการจดชื่อลงสมุดพกค่าโทษสูงสุดไม่ให้ประมูลโครงการในกระทรวงเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเองนะฮะเมื่อวานนี้ทางโซเชียลเนี่ยก็มีการทำสื่อล้อเลียนจนกลายเป็นไวรัลดังเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนิดหน่อยจาก เรียกสื่ออันนี้นะครับคลิปล้อเลียนนี้นะครับไปรับชมกันเลยฮะ
สุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระราม2ถนนที่ทำให้พวกเรามีความสุขไม่เคยเปลี่ยนแปลง เย้ ก่อสร้างมา 50 กว่าปีแล้ว ก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลย เย้
ครับนี่คือนะครับการกลับมาอีกครั้งของรายการสุขชาวบ้านครับคอนเทนต์ตลกร้ายนะครับแซวถนนพระราม 2 สร้างไม่เสร็จแต่มีความสุขครับโดยสุขชาวบ้านในเวอร์ชัน 2567 เนี่ยแม้จำนวนของสมาชิกที่อยู่ในคลิปจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับแต่รูปแบบยังคงเดิมเสียดสีการก่อสร้างถนนพระราม 2 ถนนที่ให้ทำให้มีความสุขทั้งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก่อสร้างมายาวนานกว่า 50 ปีก็ยังไม่เสร็จนะครับพร้อมวอนให้สร้างไปนานๆครับเพื่อรัฐบาลจะนำไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับซึ่งวันนี้เองครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมการกล่าวถึงกรณีสื่อโซเชียลดังกล่าวนะครับที่ทำคลิปล้อเลียนระบุนะครับว่าตอนนี้แม้ว่าทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะประกาศคืนพื้นที่ให้ได้ก่อนเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จนมีคำถามว่าจะสามารถคืนได้จริงหรือไม่นะครับก็วันนี้คุณสุริยะบอกว่าวันนี้จะเชิญผู้รับเหมาก่อสร้างในพื้นที่ถนนพระราม 2มาหารือเพื่อมายืนยันว่าให้เสร็จจริงๆเพราะตอนนี้กำหนดการขยับไปเสร็จเดือนมิถุนายนปี 2568 เพราะติดเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับดังนั้นวันนี้คิดว่าต้องมีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและต้องขอความร่วมมือซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นไม้ตายของกระทรวงคมนาคมคือเราจะมีสมุดพกจดบันทึกการทำงานของผู้รับเหมาหากล่าช้าหรือผิดสัญญาทำไม่ได้จะมีการลดระดับจากผู้รับเหมาชั้นพิเศษลงมาเป็นผู้รับเหมาชั้นหนึ่งทำให้เขาไม่สามารถรับงานใหญ่ๆได้ครับและอีกอย่างอาจจะมีสิ่งที่รุนแรงกว่านั้นคืออาจจะไม่ให้เขาประมูลในโครงการใหม่ๆของกระทรวงคมนาคมเลยครับดังนั้นครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองก็กล่าวอีกครั้งว่าในวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสภาพข้อเท็จจริงของถนนพระราม 2 ด้วยตนเองครับทั้งเรื่องของการสร้างให้ตรงเวลาและเรื่องของความปลอดภัยครับเพราะขณะนี้เริ่มมีการยกคานขึ้นไปในที่สูงเพิ่มอีกตรงนี้ก็เป็นห่วงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจึงต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาควบคุมดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานครับเมื่อถามว่ามีโอกาสจะสร้างเสร็จเร็วกว่ากำหนดเดิมหรือไม่ครับเพราะสร้างมานานแล้วนะครับในประเด็นนี้คุณสุริยะกล่าวว่าตนคิดว่าถนนพระราม 2 เป็นถนนที่ชาวบ้านเรียกว่าถนน7ชั่วโคตรและตนคิดว่าเป็นอดีตที่ผ่านมาและไม่อยากจะไปโทษรัฐบาลชุดไหนๆนะครับแต่เมื่อตัวเองเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งแล้วปัญหาต่างๆที่กำหนดไว้ตามระยะเวลาก็ต้องทำตามให้ได้ครับก่อนปฏิเสธว่าไม่ได้ลงพื้นที่พร้อมนายกนะเพราะท่านติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศครับก็ต้องจับตาว่าวันที่ 4 มีนาคมนี้คุณสุริยะคงจะลงไปตามงานการก่อสร้างความคืบหน้าที่ถนนพระราม 2นะครับน่าจะมีสื่อไปทำข่าวกันเยอะแยะทีเดียวครับ นั่นก็คือเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าถูกแซวหนักเหลือเกินว่า 50 ปีสร้างก็ยังเท่าไหร่ก็สร้างไม่เสร็จจนคนที่บางคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ